สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonstopgame กับผมเอิร์ธนะครับ ก็ วันนี้ก็จะเป็นคลิปประจำวันพุธนะครับ ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับการคาดการณ์กิจกรรมที่จะมาในวันศุกร์นะครับ แล้วก็การเตรียมตัวนะครับ ว่าเราควรจะเตรียมตัวกันยังไง ให้ดีสำหรับกิจกรรมที่จะมานะครับ ก็ ขอบคุณข้อมูลที่เป็นภาพจากแอดมินเพจ Nonstopgame นะครับผม ก็มาเริ่มกันเลยครับ กิจกรรมเทศกาลชีซีนะครับ อันแรกบรรลุเป้าหมายอัญเชิญมิติเวลา ก็ใช้การอัญเชิญ ในแท่นบูชามิติเวลาสะสมถึงจำนวนที่กำหนดจะได้รับรางวัลที่ดีเยี่ยม อันนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่มี 4 step คล้ายๆกับกิจกรรมที่เป็นโกคีอันนี้นั่นเองครับ แต่ว่า 1 step เนี่ยจะใช้ 65 กุญแจทองนะครับ แล้วก็รวมกุญแจที่แจกเนี่ย จะแจกประมาณ 15 กุญแจทองต่อ step นะครับ ถ้าบรรลุเงื่อนไขโดยรวมๆแล้วเนี่ย 1 step ต้องเปิด 80 กุญแจม่วงนะครับ พูดผิดครับ 1 step ต้องเปิด 80 กุญแจม่วงนะครับ แล้วก็มี 4 step ด้วยกัน รวมทั้งหมดก็จะใช้ทั้งหมด 320 กุญแจม่วง แล้วก็ถ้าตัดกุญแจที่มันจะแจกในกิจกรรมแล้วเนี่ย ก็จะใช้ทั้งหมด 260 กุญแจม่วงนะครับ ก็กิจกรรมนี้เนี่ย มันด้วยความที่กุญแจม่วงเป็นกุญแจที่หายากนะครับ เพราะงั้นเนี่ยผมเลยเดาว่าทิกซันเนี่ยน่าจะอยู่ใน step ที่ 1 ส่วน step 2 3 4 น่าจะเป็น Trinity ล้วนๆเลยนะครับ ก็ด้วยความที่กุญแจม่วงมันหายากเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่แบ่ง เหมือนกิจกรรมกุญแจทองนะตอนนี้นะครับ จะเห็นว่ามันแบ่งว่ามันให้สาย mecha ยีนแล้วก็ bio มาครึ่งหนึ่งแล้วก็สายเอเลี่ยนกับ mystic มาครึ่งหนึ่งแต่ว่ากิจกรรมอันเนี้ย ผมคิดว่าน่าจะแบ่งแบบ1ต่อ3มากกว่านะครับ แล้วก็จะแจกอันนี้เป็นชิปม่วงก็ค่อนข้างที่เป็นของที่ค่อนข้างหายากเลยนะครับ แล้วก็ ของที่ดีมากเลยสำหรับ Awaken Plugin เป็นฟังก์ชันมาใหม่นะครับในการอัปเดตเนาะ อันนี้เป็นจิ๊กซอว์ CC อันนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ แต่ว่าคิดว่าเพราะว่าไอกิจกรรมเนี่ย มันแจกเป็น skin ของ Hero Killer Queen ครับ แล้วก็ ไอ skin ตัวเนี้ยมันเป็น skin ที่ว่า บวก buff แค่ 5%เพราะฉะนั้นไอ skin ที่บวก buff 5%เนี่ย มันไม่เหมือนกับ 12%ก็คือ 5%เนี่ยมันบอกว่ามันกำลังบ่งบอกว่าเป็นกิจกรรมสำหรับสายฟรีครับ ก็คือถ้าสายฟรีเนี่ยไม่ต้องเติมก็ได้ ไม่จำเป็นต้องซื้อเติมเงินซื้อเพื่อจะได้ skin มา นั่นก็หมายความว่ากิจกรรมเนี่ยสายฟรีน่าจะมีโอกาสได้ skin กันทุกคนเนาะถ้าทำตามเงื่อนไขกิจกรรม แล้วก็ มีของเก็บไว้ดองไว้นิดหน่อยก็น่าจะทำได้นะครับ ส่วน skin ที่ไม่ฟรีเนี่ยที่ต้องใช้งานเติมเงินเนี่ยอย่าง skin อันนี้ครับ Phantom Fairy มันก็จะบวก buff ที่ประมาณ 12%ซึ่ง skin เนี่ย มันจำเป็นต้องเติมเงินเท่านั้นถึงจะได้มา มันก็เลยเปอร์เซ็นต์เยอะกว่านะครับ ก็อันนี้ก็เป็นกิจกรรมนี้นะครับสำหรับจิ๊กซอว์ GC ก็มาดูกันอีกทีครับวันศุกร์นี้เนาะ ต่อมาหมาก non-stop นะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมเกมเศรษฐีครับ เกมกระดานเกมเศรษฐี ถ้า ใครเคยเล่นเกมเศรษฐีมาเนี่ย ที่เป็นทอยลูกเต๋าแล้วก็ซื้อเมืองซื้ออะไรซื้อที่ดิน อันนี้ก็คล้ายๆแบบนั้นเลยครับ แต่ว่าหมาก non-stop เนี่ย อันนี้จะใช้เป็นลูกเต๋าที่ได้จาก login รายวันเนี่ย ทอยนะครับ ทอยลูกเต๋าแล้วก็ถ้าวนครบหนึ่งรอบเนี่ยก็จะได้ของรางวัลแต่ละ step เนาะแล้วก็ step หนึ่งก็จะมีของรางวัลอันหนึง2 3 4ก็อาจจะเป็นอุปกรณ์ แล้วก็ step สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นฮีโร่แต่อันนี้คืออ้างอิงมาจาก กิจกรรมครั้งที่แล้วกิจกรรมล่าสุดที่เป็นกิจกรรมหมาก เกมเกมเศรษฐีเนี่ยที่ออกมานะครับ คราวที่แล้วเนี่ยจะแจกฮีโร่ยอนซึ่งแจกใน step ที่ 7 นั่นเองครับ ส่วนกิจกรรมที่มาในสัปดาห์นี้คิดว่าน่าจะเป็น Treasure Sack แทนนะครับ ก็เพื่อนๆก็น่าจะผมคิดว่าถ้าจำไม่ผิดมันสามารถซื้อลูกเต๋าด้วยทองได้เนาะถ้าใครจะทำกิจกรรมนี้อยากได้ตัวแซกเนี่ย น่าจะเก็บทองไว้ก็น่าจะดีนะครับ ต่อมาเป็นกิจกรรมท้าทาย Instant นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นแบบ ranking หรือว่าเป็นแบบ ทำไม่ถึง damage หรืออะไรประมาณนี้ แต่ส่วนใหญ่กิจกรรมที่ตีบอสเนี่ยมักจะแจกฮีโร่เป็น ranking เนาะ ก็อันนี้ก็ค่อยดูกันอีกทีนะครับว่าเป็นยังไงเนาะกิจกรรม login รายวัน อันนี้ก็แจกกุญแจม่วงก็ดีเลยนะครับ แจกลูกเต๋าแล้วก็banknote เนาะ ก็กิจกรรม คราวนี้เนี่ย ถ้าใครจะเตรียมตัวเตรียมของไว้ก็ แนะนำเตรียมเป็น Space Key ก็ได้ครับ ก็ สำหรับคนที่มีกุญแจม่วงไม่เยอะก็อาจจะเล็งแค่ step แรกก็ได้เอาแค่ทิกสันหรือว่าเสือโหยเนี่ยก็น่าจะโอเคแล้วนะครับสำหรับ คนส่วนใหญ่เนาะ ส่วนไอ้กุญแจม่วงเนี่ยที่ที่ดีที่สุดที่ในการซื้อกุญแจม่วงเนี่ยน่าจะเป็นถ้ำลึกลับอันนี้นะครับ ส่วนที่ที่ดีรองลงมาเนี่ยก็น่าจะเป็นร้านค้าประจำวันนั่นเองครับ ก็ขายอยู่ตรงนี้เนาะแนะนำให้ซื้อแบบอันนี้นะครับ แบบสี่กุญแจเนาะ ก็ กิจกรรมนี้ก็น่าจะหมดลง แล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะจบลงแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ